2,016 บาทครับนี่น้องดอกแรกครับกินไปแล้วครับเน้นๆครับ
คำเตือน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ
กราบสวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Bet Gamer นะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับนะกับเกมนี้นะครับชื่อเกมว่า Aztec นะครับนะขุมทรัพย์แห่ง Aztec นะครับที่ค่าย PG นะครับนะพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับสนใจเล่นเกมเดียวกับผมนะครับนะ @bet @bgv2 ได้เลยนะครับ ผมเล่นตามสูตรสล็อตนะแต่ว่า ผมขอซื้อ free spin ดีกว่า <laughs> แต่สูตรสล็อตบอกยังไงก็แตกนะครับเกมนี้นะแต่ผมก็ขอซื้อ free spin ดีกว่านะครับนะ มาดูกันนะครับซื้อ free spin 400 บาทนะ มาดูกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับนะ ไปครับรอบแรกครับเอ้ารอบแรกเต็มจอครับพี่น้องครับโอ้โห รอบนี้ครับเต็มจอครับรอบแรกครับไปแล้วครับ เงินรางวัลก้อนโตมาแล้วครับนะดูกันว่ายอดมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนะ200แล้วนะครับไปแล้วครับเอ้ยดีดขึ้นมาแล้ววันเมกาครับ300แล้วครับไปครับยาวครับขอยาวๆขอยาวๆครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ เอ้า400ครับรางวัล ระดับ super mega ครับ ระดับ super mega ก็เข้านะครับนะโอ้โห2,016 บาทครับนี่น้องดอกแรกครับกินไปแล้วครับเน้นๆครับ อยากได้สูตรสแกนสล็อตฟรี @bgv2 ได้เลยนะครับ ดูดีครับว่าโอ้โหแบบคูณ6ไปแล้วครับนะตอนนี้นะครับคูณ8ครับไปครับต่อครับคูณ10ครับตอนนี้ครับไปครับ ต่อครับไปครับเหลืออีก7รอบครับเน้นๆครับขอเน้นๆนะครับนะ ไปครับไปเรื่อยๆนะครับนะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง Bet Gamer ด้วยนะครับนะ ไปครับเหลืออีก4รอบครับ เอ้ย free spin เกือบแล้วครับนะ scatter นะเกือบเข้านะกี้เนี่ยนะ ไปครับเหลืออีก2รอบครับ ไปครับ อะไรครับเอาคูณ12ครับดอกนี้ โอ้ scatter ครับ scatter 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 เกือบนะโอ้โหรอบสุดท้ายครับไปครับ ไม่เป็นไรครับ เงินรางวัลรวมทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยเงินรางวัลรวมทั้งหมด 2,156 บาทครับโอ้โหกดทีเดียวแตกครับเรียบร้อยครับเกมนี้ครับผมบอกไว้เลยครับนะพี่ๆน้องๆอยากได้สูตรสแกนสล็อตฟรีนะครับนะ @bgv2 ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง Bet Gamer ด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับนะขอบคุณครับ